เรามาคั่วหอยโข่งเตรียมอุปกรณ์ก่อไฟก่ออะไรไว้เรียบร้อย แล้วก็ฝานใบชะพลูสักประมาณสัก 10 ใบพอ ฝานอย่าให้ละเอียดเกิน แต่ละเอียดแรงก็มันไม่หรอย ตึงนี้หอยโข่งอ่ะ ตึงเรามาหั่นให้ละเอียด หั่นให้ปะนี้ละเอียดสักนิด ตึงเอามาเครื่องปรุง ใส่เครื่องสักช้อนเขียวพอ
เออ นี่ใส่
แล้วก็ใส่เคยลงไป แล้วก็ทิ่มทิ่มกัน ทิ่ม เกลือทิ่ม แล้วก็หอยโข่งเดี๋ยวใจ
เออ ทิ่มไปอ่ะ
เออ เนี่ยใบชะพลูกับฝาน
โอ้ มาแล้ว
เออ ไม่ผัดปรุงหอมโจ้เลย สูตรป้ารีใช่ไหม สูตรเด็ดป้ารีหอมโจ้มาเนี่ย ถ้าได้ใบชะพลูนี่ก็หอมชวนกินเนี่ย หั่นไม่ต้องละเอียดเอง ได้เตรียมอุปกรณ์มา แล้วก็เอาหอยโข่งใส่ถาด นี่ เอาหอยโข่งใส่ถาดอ่ะ
มันก็ว่าแหละ
หอยโข่งใส่ถาดอ่ะ เออ ตั้งบนถ้วยอะ ถาตั้งบนถ้วยแล้วโข่งใส่ เอาช้อนผัดอ่ะ ผัดให้น้ำเหลืองอันออกแล้วตักขึ้นเนี่ย ที่ผัดทำ
หยิบมั่งเลย
ผัด
คนผัดนะ ผัดหอยโข่งผัดแล้วถึงจะตักน้ำออก
เรียกว่าให้น้ำเหลืองนั่นนะ
ทำพรือต่อ อธิบายเลย
ผัดต่อให้น้ำเหลืองแห้ง
น้ำเหลืองแห้ง
สุกให้ดี เดี๋ยวเราใส่เครื่อง ตั้งไว้สักพักให้หอยโข่งมันนั่นนะ ให้ดี น้ำโอให้ดี น้ำเหลืองมันออก ตักปรุงก่อน
นี่ใช้เตาแก๊สหรือเตาถ่านเนี่ย
ใช้เตาถ่าน
ทำไม
ก่อเอง ป้ารีก่อเองไอ้เตี้ย
ต้องทำพรือต่อ
แล้วก็ทา แล้วก็ไอ้หอยโข่งใส่ในถา แล้วก็ผัด ไอ้หอยอันนี้
เออ กูอันนี้
ไอ้หอยไม่เอาอันนี้ก่อน ตั้งไว้สักพัก
เออ มัน
ตั้งแล้วมันนั่นตะกี้ก่อนให้มันนั่นก่อน เออ ปัด ลงมันปัดมันติดกัน ตั้งให้น้ำเนียนเนียนก็ตักเดี๋ยวจะเอาใส่เครื่อง เป็นตะกร้อน ไว้ติด
นั่นน่ะไม่ตักเรือน้ำเรื่องเลย
ตักน้ำโอ้ก่อนให้อ้อยโค้งแห้ง ต่อใส่เครื่อง ปัด มันไม่ก็ได้
ใส่เครื่องปรุงเลย
เดี๋ยวนี่ก็นี่ก่อน
เยอะจ้ะ มันไม่น่ากินเลย
ลงให้นั่นนะ ร่อยไม่ร่อยแต่เสียงเละเสียงพัดก่อน สูตรป้ารีย์ พัดกินวัฏาดังเกลือน
เอาขั้นตอนต่อไปทำไงต่อ
เกี่ยวก็เก่งเกี่ยวไม่ด้วยแล้วนะ อย่าเทศเลย ใช่ดีไหม
อย่างนี้ไม่ยิ้มเลยดิ
ใช่ดีไหม
ใส่เครื่อง
ทำไมต่อนี่ก็ทำได้ก็เดียว
นี่ใส่เครื่องนะ
เอาเครื่องใส่
อืม
ปัดตัดร้อยโค้ง ปัดเครื่องตัดร้อยโค้ง
ให้ข้าวกัน
ไปข้าวตัดเครื่อง
เออ
นะกุ๊ก
ยอดน้ำตะกี้
กุ๊กยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะยอดนาม
ยอดน้ำตะกี้เออ
ใช่
เขาใช้ใบชะพลูเลยมั้ย
เดี๋ยวใช่อยู่นะ
มาเดี๋ยวยอดน้ำก้อนคลุกให้ข้าวเครื่องก้อนเดี๋ยวต่อใส่ใบจับพลู
เออข้าวเครื่องเรื่องอย่าแคบเลย
มาชุกนะ
เดี๋ยวเครื่องยังเป็นก้อนเลยแหละแต่มันต้องซัดไอ้ดี
หอมมาเลย
หอมเว้ย หอมหอยโข่งแล้วทีนี้ใส่ใบชาพลู
น้ำนิด
ใส่น้ำสักนิดก่อน
ใส่ใบชาพลูเพื่ออะไร ใส่ไปทำไมใบชาพลู
ใส่หอยโข่งให้มันหอม
อืม
ใส่ใบชะพลูให้มันหอมมันปรุงรสชาติ
มันน่ากิน
อืมสุดยอดเลยเว้ยหอมเว้ย
แล้ว หอมน่ากินชวนกินเราใส่ใบชะพลู
ยิ้มมั้งนะ หนักอีตั้งร่องไม่ยิ้มเลย
ใส่ใบชะพลูถึงมันได้หอมชวนกิน
หอมคลุ้งเลยเนี่ย
หอมหอมไป ตัวบานเลยตัวกาคั่วโค้งปารี
อื ม
สูตรเด็ดปารีวันนี้
วันหลังมีรายการได้มาโชว์แล้ว
วันหลังก็ทำคั่วหอยขมแล้วทีหลัง วันนี้กินคั่วหอยโข่งไปก่อน
วันนี้แค่นี้ก่อนนะ